สำหรับวันนี้มาติดตามบริษัทเช้าที่ปั่นราคาทำกำไรเข้ากระเป๋า แล้วก็อินไซด์ทิ้งลูกค้า โดยอัยการนั้นจับตาว่าจะส่งฟ้องศาลหากดื้อแพ่งไม่จ่ายค่าปรับภายใน สิบเจ็ด วันโดยก่อนหน้านี้คุณท๊อป จิรายุส ทรัพย์ศรีโสภาผู้ก่อตั้งและ ซี อี โอ Bitkub ได้ป่าวประกาศผ่านทวิตเตอร์ท๊อป จิรายุสด้วยความยินดีปรีดาว่า Bitkub Chain ชนะเลิศจากการประกวดผลงานด้านซอฟต์แวร์แห่งชาติ Thailand ไอ ซี ที Award สองพันยี่สิบสอง หมวดหมู่ Technology Award Blockchain และรองชนะเลิศหมวดหมู่ Customer และได้เป็นตัวแทนประเทศไทยเพื่อเข้าร่วมงาน Asia Pacific ไอ ซี ที Awards ต่อไป ภูมิใจแทนคนไทยจริงๆครับ แต่ที่แน่ๆคนในวงการเทคโนโลยีพากันหัวเราะในลำคอ เพราะว่ามีคำถามว่ามีคนที่ได้รางวัลนี้กี่คนที่มี Product ดีจริงๆ และการที่ Bitkub จะไปต่องาน Asia Pacific ไอ ซี ที Award อะไรนั้น ทำไมคุณท็อปต้องมาภูมิใจแทน ต้องไม่ลืมว่ากลุ่ม Bitkub ในที่ผ่านมานั้นมีแต่เรื่องฉาวโฉ่ โดยเฉพาะตัวธุรกิจหลัก ศูนย์ซื้อขายคริปโต ที่เคลมว่าเก็บค่าตรงทำรายได้จากค่าบริการเติบโตปีละเป็นพันเปอร์เซ็นต์ มีเทคโนโลยีสุดล้ำที่จะเชื่อมต่อธุรกิจสู่โลกอนาคต จนทำให้ เอส ซี บี เอ็กซ์ เคลิ้มไปพักใหญ่ๆ คิดจะซื้อหุ้น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เตรียมจะควักเงินก้อนโต หนึ่งจุดเจ็ดแปด หมื่นล้าน สานฝันท๊อป จิรายุสที่จะพา Bitkub กลายร่างจากสตาร์ทอัพธรรมดาไปเป็นยูนิคอร์น แต่เมื่อสนิมเกิดจากเนื้อใน คนคำนวณมิสู้ฟ้าลิขิต ตลาดคริปโตจากที่เคยปัง เปลี่ยนเป็นพังพินาศ ตามด้วยไส้ในที่ถูกกลต.คนคุมกฎตรวจสอบเมื่อไหร่ ก็เจอข้อบกพร่องครั้งแล้วครั้งเล่า ถูกกล่าวโทษทำธุรกิจแบบไร้ประสิทธิภาพ ผู้บริหารไม่มีธรรมาภิบาล โดนจับได้ทั้งสร้าง demand เทียมในตลาดตัวเอง ทั้ง Insider Trading เอารัดเอาเปรียบลูกค้านักลงทุนรายย่อย เรียกว่าขยันเป็นเรื่องกับกลต.ไม่เว้นแต่ละวัน และพอโดนทำโทษ แจ้งเตือนให้แก้ไข ก็ถือดีมีมือดีอดีตคนของกลต.เป็นกุนซือ จึงดื้อแข็งเมือง โดยเฉพาะกรณีของคับ เหรียญเสกที่เป็นที่มาของเรื่องฉาวโฉ่ ซึ่งในที่สุด เอส ซี บี เอ็กซ์ ก็เกินจะไปต่อ บอกเลิกกันไปแบบไร้เยื่อใย ท่ามกลางเสียงชัยโยโห่ร้องของผู้ถือหุ้น และพนักงานที่ไม่ต้องกล้ำกลืนกับการทุ่มเงินบ้าคลั่งหมื่นกว่าล้าน แลกกับอนาคตบริษัทที่มีแต่ประเด็นเป็นคดี ให้หัวปวด และแทนที่จะเชื่อมต่อกับอนาคต กลับต้องมาเชื่อมต่อกับกลต.อย่างไม่รู้จบสิ้น และที่สำคัญหลังจากดีลยักษ์ล้ม กรณีอินไซด์ปั่นคับ น่าจะทำให้ใครงานเข้าได้อีกมากมาย หากกลต.เอาจริงเอาจัง ขอให้เชื่อเลยว่าอาชญากรก่ออาชญากรรม ย่อมทิ้งร่องรอยเอาไว้ ไม่มีใครเหยียบหิมะแบบไร้รอยแน่นอน อย่างน้อยๆสิ่งที่กลต.ตรวจพบว่า ซี ที โอ Bitkub บล็อกเชนคนสนิทของท๊อป จิรายุส ธุรกิจในเครือ Bitkub เจ้าของเดียวกับที่ได้รับรางวัล อันที่ท็อปออกมาภูมิใจ และ Inside ข่าวดีล เอส ซี บี เอ็กซ์ เทรดเหรียญคับของตัวเอง ก็เป็นเรื่องที่พิสูจน์ว่าธรรมาภิบาลของผู้บริหาร Bitkub อยู่ตรงไหนกันแน่ นอกจากปั่นราคาทำกำไรเข้ากระเป๋า ยังทิ้งเหรียญก่อนที่ลูกค้าและนักลงทุน เพราะว่าทราบข่าวก่อนแบบนี้ นี่หรือที่ท๊อป จิรายุสเสนอหน้ามาบอกให้คนไทยภูมิใจใน Bitkub ที่ได้รับรางวัล และนอกจากนี้ยังมีการจัดชุดใหญ่ให้กับปวินชัชวาลพงษ์พันธ์นักเคลื่อนไหวทางการเมืองที่หลบหนีคดี หนึ่งหนึ่งสอง อยู่ในต่างประเทศไปเรียบร้อยสำหรับธันวาไกรฤกษ์ทีมโฆษกพรรคสร้างอนาคตไทย และนอกจากนี้กลต.ยังได้ขีดเส้นตายสำเร็จ Bitkub ให้จ่ายค่าปรับภายใน สิบเจ็ด วัน กรณีใช้ข้อมูล Inside Deal เอส ซี บี เอ็กซ์ ซื้อเหรียญคับคอย หากยังไม่ยอมจ่ายค่าปรับก็จะเตรียมส่งอัยการฟ้องศาลดำเนินการเอาผิดขั้นสูงสุด ซึ่งเปิดเผยว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นั้นมีผู้ถูกกล่าวหาคิดเป็นสัดส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้กระทำผิดทั้งหมด ส่วนใหญ่จะแพ้ในชั้นศาลเกือบทุกคดีโดยคุณรื่นวดีสุวรรณมงคล เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.เปิดเผยความคืบหน้ากรณีกลต.มีคำสั่งปรับนายสำเร็จวัจนเสถียรประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายเทคโนโลยีหรือ ซี ที โอ ของ บี บี ที ใช้ข้อมูลภายในซื้อโทเค็นดิจิทัล Bitkub Coin หรือเหรียญคับเป็นจำนวนเงิน แปดล้านห้าแสนสามหมื่นสามร้อยแปดสิบสาม บาท และห้ามดำรงตำแหน่งกรรมการและผู้บริหารในธุรกิจประกอบสินทรัพย์ดิจิทัลเป็นเวลา สิบสอง เดือน ว่าเบื้องต้นกลต.ได้ทำหนังสือแจ้งไปยังนายสำเร็จเมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคม หลังจากนั้นภายใน สิบ วันจะต้องมาพบกลต.เพื่อรับทราบรายละเอียดและมีเวลาให้อีก เจ็ด วันในการชำระค่าปรับ ทั้งนี้หากครบเวลาที่กำหนดไว้ นายสำเร็จไม่ชำระค่าปรับ ถ้าไม่ยินยอม กลต.จะมีหนังสือขอให้พนักงานอัยการดำเนินการฟ้องคดีต่อศาลแพ่ง เพื่อกำหนดมาตรการลงโทษในอัตราสูงสุดที่กฎหมายบัญญัติโดยไม่ต่ำกว่าอัตราที่คณะกรรมการพิจารณามาตรการลงโทษทางแพ่งได้กำหนดเอาไว้ และสำหรับกรณีที่นายสำเร็จโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ยืนยันไม่รับทราบข้อมูลดีลระหว่าง เอส ซี บี เอ็กซ์ และ Bitkub นั้น การเข้าซื้อครับเป็นเพียงการซื้อเพื่อลงทุนระยะยาว และใช้แลกค่าฟรีการเทรดใน Exchange เท่านั้น คุณรื่นวดีกล่าวว่าสำนักงานกลต.และคมพ.ได้พิจารณารายละเอียดที่นายสำเร็จได้ชี้แจงมาก่อนหน้าแล้ว แต่ไม่สามารถพิสูจน์ข้อเท็จจริงได้ จึงนำเรื่องเสนอให้บอร์ดกลต.พิจารณา ซึ่งบอร์ดกลต.มีมติเห็นชอบตามที่เสนอไป ส่วนการต่อสู้ก็ต้องขึ้นอยู่กับกระบวนการทางกฎหมายต่อไป ทั้งนี้คมพ.ได้พิจารณาอย่างละเอียดถี่ถ้วน โดยคณะกรรมการพิจารณามาตรการลงโทษทางแพ่ง หรือคมพ.ประกอบด้วยผู้ทรงคุณวุฒิรวม ห้า ท่าน ได้แก่อัยการสูงสุด ปลัดกระทรวงการคลัง อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย และเลขาธิการกลต.
ซึ่งทางด้านคุณอเนกอยู่ยืนผู้ช่วยเลขาธิการสายบังคับใช้กฎหมายกลต.กล่าวเพิ่มว่าจากสถิติการใช้มาตรการลงโทษทางแพ่งของกลต.นับตั้งแต่ปี สองห้าหกศูนย์ ถึงปัจจุบัน ผู้ถูกกล่าวโทษส่วนมากจะยอมรับมาตรการลงโทษจากกลต.มีสัดส่วนประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ยอม ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นช่วง หนึ่งถึงสอง ปีแรก แต่หลังจากนั้นสัดส่วนจะลดลงเหลือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ทั้งนี้เพื่อเข้าสู่กระบวนศาลแล้วก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของศาล ซึ่งเกือบทุกคดีศาลจะพิจารณาสอดคล้องกับเอกสารหลักฐานที่กลต.เสนอไป และจะพิพากษาให้รับโทษในอัตราสูงสุดตามกฎหมาย ส่วนความคืบหน้าการพิจารณากรณีที่บอร์ดกลต.มีคำสั่งให้บิทคับดำเนินการแก้ไขคุณสมบัติเหรียญคับที่ตนเองให้คะแนนสูงเกินมาตรฐานอย่างไม่เคยมีมาก่อน จึงทำให้ขาดคุณสมบัติเข้ามาเทรดในกระดานสินทรัพย์ดิจิทัลนั้น คุณรื่นวดีกล่าวว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลหลักฐานที่ได้รับจากบิทคับเมื่อคณะทำงานตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว จะนำเสนอให้บอร์ดกลต.พิจารณาอีกครั้ง และนอกจากนี้ล่าสุด ไอ ซี ที ยังมาชี้แจงว่ากรณีที่บิทคับได้รับรางวัลเป็นแค่เทคโนโลยี ส่วนเหรียญคับนั้นไม่ได้รับรางวัลแต่อย่างใด ซึ่งทางสมาคมเทคโนโลยีสารสนเทศไทยได้ออกมาชี้แจงถึงกรณีการได้รับรางวัล Thailand ไอ ซี ที Awards สองพันยี่สิบสอง ของบริษัท Bitkub Blockchain Technology เนื่องจากมีข่าวสารในสื่อมวลชนหลายสื่อในเรื่องของการได้รับรางวัล Thailand ไอ ซี ที Award สองพันยี่สิบสอง ของบริษัท Bitkub Blockchain Technology จำกัด ซึ่งมีความคลาดเคลื่อนในเนื้อหาบางประการ ทางสมาคมอุตสาหกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศไทย ในฐานะผู้จัดงาน Thailand and ไอ ซี ที Awards ขอชี้แจงเพื่อความชัดเจนว่ารางวัลที่ได้รับเป็นในส่วนของผลิตภัณฑ์ Bitkub Chain ซึ่งเป็น Public Blockchain Infrastructure ไม่ใช่ Bitkub Coins และการมอบรางวัลดังกล่าวมิได้เป็นการให้คำรับรองในส่วนของผลิตภัณฑ์การลงทุนแต่อย่างใด
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ